สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลง อ่า เย็นของวัน วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง เอ่อ ศุกร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ มื้อนี้ <coughs> ขึ้นสิบสี่ค่ำบ่ พระจันทร์สิเต็มดวงแล้วนะ ขึ้นสิบสี่ค่ำเนาะ ขึ้นสิบสี่ค่ำ บ่น่าจะเป็นแรมนะ น่าจะเป็นขึ้น คิดว่าขึ้นสิบสี่ค่ำล่ะครับ <coughs> หรือแรมบ่ ถ้าเว้าผิดก็ขออภัย แต่ว่ามื้ออื่นวันพระใหญ่ มื้ออื่นวันหยังก็มาฆะ โอ้ ต้องขึ้นครับ ขึ้นขึ้น <coughs> วันมาฆบูชาเนาะครับเนาะ วันสำคัญของพระพุทธศาสนา ตอนนี้ผมอยู่ซอยเกษตรศิลป์ครับ อยู่เมืองพัทยา <coughs> พาลูกทัวร์มา อ่า ร้านเดอะสกายนะครับ ริมทะเล มากินข้าว ถ่ายรูปวิวงามงามนะฮะ เกษตรศิลป์สิบสามนะครับ เกษตรศิลป์สิบสาม ครับ วันคืนก็ล่วงไปล่วงไปนะครับพี่น้องเนาะ วันคืนก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนมาฮอดมื้อนี้ก็ผมก็ย่างห้าสิบแล้ว บ่แม่นเด็กน้อยแล้วครับ เป็นวัยไม้ใกล้ฝั่งแล้ว จักสิตายมื้อใดครับ รุ่นเดียวกันก็ตายไปหลายแล้วครับ รุ่นเดียวกันก็ตายไปหลายแล้ว เกิดทีหลังเขาก็ตายไปก็มีล่ะ เกิดก่อนตายไปก็มี เกิดทีหลังตายไปก็มี <coughs> แถวนี้แปลกนะครับ มีแต่ต้นแต้แหม เป็นป่าแต้นะครับ คือคล้ายคล้ายลักษณะว่าต้นแต้นี่ครับ อ่า เขาสิขยายพันธุ์ด้วย ด้วยเมล็ดนะฮะ มันก็เลยเป็นป่าเลยนะครับ พอร่วงลงมาแม่นบ่ พอร่วงลงมาทีนี้ก็กระเด็นไปหม้องหั้นแหน่หม้องนี้แหน่นะฮะ มันก็เลยเป็นป่า เป็นป่าเลยนะ เป็นป่าแต้เลยนะ ป่าต้นแต้เลยนะ ในบักแต้ก็ คนแถวอีสานก็จะไปผ่า ไปผ่าเป็นอุปกรณ์การเล่นการพนันนะฮะ เล่นโบก อืม เล่นโบกขาวดำในบักแต้ พู้นก็แม่นเบิดเด้อครับเนี่ยต้นใหญ่ใหญ่น่ะ เอ้า วกมาเรื่อง เรื่อง เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องวัดเรื่องวานะครับเนาะ เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ คนเราเนาะ แม่นสิบ่รู้ก็ช่าง ถ้าเราเผลอไปทำผิดนี่ก็บาปครับ บาปเดะครับ <coughs> เปรียบเสมือนบุรุษเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนี่ <coughs> เอ้ย เปรียบเสมือนว่าคนเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟหรือว่าเด็กน้อยก็ช่าง แม่นบ่รู้ก็ช่างว่าเป็นปลั๊กไฟ แต่ว่า ถ้าแหย่ไปแล้วไฟก็ย่อมช็อตตาย อืม คือกันกับเรา เรา เรา เรากระทำคือกัน ยกตัวอย่างแบบลูกเขาเมียเขาจั่งซี้ ไปเล่นชู้กับเมียเขาจั่งซี้นะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าแม่น แม่นเราบ่รู้ก็ช่างว่าเป็นเมียเขา แต่ว่าถ้าเราไปเล่นแล้ว เราไปเล่นแล้วแม่นผู้หญิงบอกว่าบ่มีผัวก็ช่าง แต่ว่าทั้งทั้งที่เขามีผัว ทั้งทั้งที่เขามีผัวอยู่แล้ว เราไปมีอิหยังกับเขา แม่นเรา แม่นเรารู้สึก แม่นเรา อ่า เข้าใจว่าเขาบ่มีก็ช่าง แต่ว่าทั้งทั้งที่เขามี ก็บาปคือเก่าครับ บาปคือเก่า เพราะว่าเราได้กระทำลงไปแล้ว เปรียบเสมือนเอานิ้วแหย่ไฟนะ แม่น แม่นบ่รู้ก็ช่างว่านั่นมันมีไฟ ว่าเป็นปลั๊กไฟ อันนี้ว่าเราเอานิ้วแหย่ไปแล้วมันก็ต้องย่อม ย่อมช็อตเราเป็นธรรมดาตายไปคือเก่าจั่งซี้นะครับ <coughs> ทำดีครับผม ทำดี ผมก็เดินหลงทางมาโดนเติบแล้วครับ เป็นปีสองปีแล้วบ่ค่อย บ่ค่อยได้เน้นเรื่องสมาธิเลย จิตใจก็เผลอไปตั้งแต่แนวบ่ดีไป มีแต่ทาน มีแต่ทาน ศีลก็ ศีลก็คือเผลอคือว่านั่นแหละครับ พลาดด้วยความบ่รู้ ก็เอาใหม่ครับ เรื่องศีลก็เอาใหม่ ภาวนาก็ต้องเร่งล่ะครับบัด ทานมีแล้ว ศีลก็ขาด คิดว่าขาดนะ ขาดก็ช่างมันเถาะ แล้วก็เริ่มใหม่ ภาวนา เน้นหนักไป ถ้ามีคนมีศีลแล้วจั่งใดก็บ่เดือดร้อนครับ บ่เดือดร้อน บ่ทุกข์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า มื้ออื่นก็วันมาฆบูชาครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้อันนั้นล่ะครับ อดเอา ผมก็อดเอาครับ แม่นผมมีความทุกข์ผมก็อดเอา ทุกข์ใจก็อดเอา ช่างหัวมันเถาะ ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมที่ทำมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอกครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป <sighs> โอเคครับผม โอเคครับ โอเค บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ